สวัสดีครับ ผมตาคองวาไรตี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านขนมจีนเส้นสดที่บางสะพานน้อยครับ จุดเด่นของร้านนี้เขาบอกว่าจะอยู่ที่ขนมจีนครับ เป็นขนมจีนเส้นสดทำวันต่อวัน และยังมีน้ำยาปูนิ่ม เป็นที่เด็ดของร้านนี้ครับ แล้วเราจะรออะไรล่ะไปเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรอร่อยๆบ้าง ที่นี่เขาเสิร์ฟขนมจีนเป็นชุดครับ มีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่แล้วแต่จำนวนคนหรืออยู่ที่เราจะสั่งครับ แต่ละชุดเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำยาห้าอย่างครับ และก็ผักข้างเคียงเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นผักสดหรือผักดอง
อันนี้เป็น
เอ่อ
น้ำยาป่านะครับ
น้ำยาป่า
อ่า
ไตปลาค่ะ
ไตปลาข้นๆนี่ใต้แท้เลยใช่ไหม
ใต้แม่ใต้แท้เลยค่ะแม่ทำใช่
เออใต้แท้เลย จากไหนอ่ะ
แม่เหรอคะชุมพร
อ่า อ๋อชุมพรนะของแท้
<laughs> ใช่ค่ะน้ำยาถั่วค่ะ
น้ำยาถั่ว
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ
เขียวหวาน
น้ำยาปลา
ตรงนี้ น้ำยา
ป่าน้ำยากะทิน้ำยาปลา
น้ำยากะทินะ
น้ำยาปู
อันนี้คือทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้
ใช่แล้วก็มีปูนิ่มทอดแต่ว่า
น้ำยาปูโหน่าทาน
ถ้าสั่งแยกจะมีเนื้อปูโรยข้างหน้าให้ด้วย
ร้านขนมจีนเส้นสดน้ำยาปู หรือร้านสวนเส้นชุมพรสาขาสองพิกัดอยู่ที่บางสะพานน้อยครับ อยู่ริมถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพครับ ใครที่เป็นสายกินสายเที่ยว ถ้ามีโอกาสแวะมาทางนี้ก็อย่าลืมครับ แวะทานกันดู ร้านนี้เขาอร่อยจริงครับอ๋อผมลืมบอกไปร้านเขาจะปิดบริการทุกวันจันทร์นะครับและนี่ก็คือของดีของอร่อยที่บางสะพานน้อยครับ